วันนี้ทางร้านก็อยู่ที่ อำเภอกุดรังนะครับ ตำบลหนองแวงนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวปลูกอ้อยนะครับ หัวปลูกคู่นะครับ ร่อง 40 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่ 1 นะครับ และก็ ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่ 2 นะครับ วันนี้ทางร้านก็อยู่ที่ ตำบลหนองแวงนะครับ อำเภอกุดรังนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้าใส่กับรถไถ L 45 แรงนะครับ ตัวนี้ ผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวปลูกอ้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ความลึกนะครับ ของอ้อยนะครับ นี่ครับ ก็ลึกประมาณ 15 เซนนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 15 เซนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าได้กี่ตานะครับ ตัวนี้นะครับจะได้อยู่สามตานะครับ ตัวนี้เป็นตัวบางนะครับ ความลึกอยู่ที่ 15 ถึง 20 เซนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตาอ้อยนะครับ จะได้อยู่สามตานะครับ ความยาวอยู่ที่ศอกหนึ่งนะครับ อยู่ที่ศอกหนึ่งนะครับ ก็ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ฟุตหนึ่งขึ้นไปนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งถึง 30 เซนถึง 45 เซนประมาณนี้ครับ ถึง 40 ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ความลึกก็อยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ที่ปรับหัวนะครับ ว่าจะหัวลงลึกนะครับ หรือ ตื้นนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้าปรับหัวด้วยนะครับ ตัวนี้